สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการใส่เสื้อกล้ามทอมกัน บางคนแบบว่า เฮ้ย เป็นทอมแต่แบบ ใส่เสื้อกล้ามไม่เป็นว่ะ ใส่ทีไรแม่งติดแขนติดหัวไหล่ทุกที ลองดูนี่วิธีการใส่เสื้อกล้ามทอม มาดูกัน นี่เสื้อกล้ามทอมแบบเต็มตัว ก่อนอื่นเลยเราก็จะต้องนี่ทำแบบนี้ เหมือนเวลาเราที่จะสวมเสื้อปกติ ก็คือเนี่ยเอาแขนใส่เข้าไปก่อน เพื่อที่เวลาเรา เอาเสื้อลงไปมันจะได้ไม่ติดช่วงหัวไหล่ แต่เสื้อกล้ามทอมเนี่ยมันจะไม่เหมือนเสื้อกล้ามปกติก็คือ ในเสื้อกล้ามอ่ะมันจะมีแบบนี้ นี่ คือเป็น เขาเรียกว่าเหมือน เป็นเสื้อกล้ามครึ่งตัวอีกทีหนึ่ง ใส่เข้าไปเพื่อที่จะรัดหน้าอก กระชับหน้าอกให้มัน แบน ต่อไปก็คือนี่ ติดจะขอ ติดให้ครบทุกอันนะครับ ถ้าติดไม่ครบมันอาจจะหลุดได้ <laughs> แล้วก็จัดทรงนิดหน่อย เนี่ย แค่นี้ เห็นไหม มันก็จะ กระชับหน้าอกไม่ให้มีดุมๆขึ้นมา <laughs> อย่างเสื้อกล้ามทอมอ่ะมันก็จะมีสองแบบ อย่างบางคนที่แบบเคยเห็นเฮ้ยเสื้อกล้ามทอม ทำไมเป็นแบบนี้ เป็นครึ่งตัว เป็นรุ่นครึ่งตัวครับ เพราะว่าบางคนเขาจะไม่ชอบใส่เสื้อกล้ามข้างในยาวๆ เขาก็จะใส่เป็นรุ่นครึ่งตัวที่แบบแล้วแต่ความชอบของบุคคล แต่อย่างที่ใส่อันนี้ก็จะเป็นเต็มตัว โอเค ใครแบบว่าสนใจก็ ลองหาซื้อใส่กันดูนะครับ ใส่สบายไม่รัดไม่หลุดไม่ตกลงไปเหมือนใส่สเตย์แน่นอน ลองไปหาซื้อทดลองใส่กันดู แล้วก็ชอบรุ่นไหนแบบไหนก็ หาซื้อกันดูครับ วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย วิธีถอดก็ถอดเหมือนเดิม <laughs> ก็แบบใส่เป็นแล้วถอดไม่เป็นนี่ก็นะ <laughs> โอเค บ๊ายบาย